วันนี้เรามาดูการเคลื่อนย้ายโบสถ์ วัดปากน้ำพังละพังราดอำเภอแกลงจังหวัดระยองรอบสอง นะตอนสองนี้ก็มาดู ความคืบหน้า ว่าได้มีการเคลื่อนย้ายไป แล้วขนาดไหน จากจุดนี้เป็นด้านหลัง ของโบสถ์ เป็นด้านใน เป็นด้านใน เราจะเห็นกองดิน ที่ขุดจากใต้ฐานโบสถ์ เดี๋ยวเราจะมาดูระยะห่าง สำหรับการเคลื่อนย้ายในในตอนแรก จากจุดเปรียบเทียบตรงนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนชายคาโบสถ์ ในช่วงของตอนที่หนึ่ง อันนี้ก็เป็นกองดินที่ ขุดล้วงมาจากใต้ฐานโบสถ์ เราก็จะเห็นมีการเปลี่ยนแปลง ในระยะเคลื่อนย้ายที่ไกลพอสมควร จากเริ่มต้นวันแรก ที่ทำพิธีย้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน ยังไม่ถึงเดือน ณ ตอนนี้โบสถ์ได้เลื่อนขยับมา มากพอสมควร เราจะเห็นมีการ ล็อกตัวฐานโบสถ์ รอบหมด ตลอดแนว โดยใช้เหล็ก ล็อก กันความเสียหาย เดี๋ยวมาดูระยะก่อนนะว่า โบสถ์ได้เคลื่อนย้าย ไประดับขนาดไหน อันนี้จะเป็นซุ้มที่เราเห็นในตอนที่หนึ่ง นะซึ่งจะอยู่ทาง หน้าโบสถ์จะอยู่ประมาณซุ้มตรงประตูนี้ แต่ตอนนี้โบสถ์ได้เลย ซุ้มประตูไปแล้ว เราจะเห็นว่าโบสถ์ได้มีการเคลื่อนย้ายมาสุดแนวของ พื้นฐานที่ได้ ทำเป็น ทางเลื่อนนะตอนนี้โบสถ์ได้มาสุดทางแล้ว ตอนนี้หน้าโบสถ์ มาอยู่ติดถนน ฝั่งหลังของโรงเรียน นะจนต้องเลื่อนตู้บริจาคออกมาด้านนอก ตอนนี้มาสุดทางแล้ว ยังเป็นปกติเรียบร้อยดี มาติดถนนซอย ด้านหน้าโบสถ์
อ้วนทำอะไรอ้วน
สำหรับวันนี้ก็ พอดีเจอช่างใหญ่ เดี๋ยวจะ สัมภาษณ์ ในช่างใหญ่ที่ดูแลรับผิดชอบ โครงการนี้ สวัสดีค่ะช่าง
ครับสวัสดีครับ
เออเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ เอ่ออันนี้ช่างมาจากจังหวัดอะไรคะเนี่ย
พื้นเพเป็นคนอุดรครับผม
อ๋ออุดร
อำเภอบ้านดุง คำชะโนด
อ๋ออยู่คำชะโนด
ครับอยู่คำชะโน้ด
โอ ลูกหลานคำชะโนด
ครับ
แล้วเราเป็นบริษัทหรือเป็นเป็น จัดตั้งเป็นบริษัทหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับคือทำจากไอ จากรุ่นสู่รุ่นเนอะ
อ๋อส่งต่อรุ่น
ครับไม่ได้ตั้งบริษัท
อืมอืมอืมแล้วมาทำที่วัดปากน้ำพังราดนี่กี่เดือนแล้วคะ
ทำ สี่ห้าเดือนแล้วครับ
สี่ห้าเดือนย้ายอะไรทำอะไรบ้างคะเนี่ย
มามาย้ายโบสถ์ให้หลวงพ่อครับแล้วก็ มีซุ้มประตูแล้วก็ กำแพงแก้ว
อันไหนเอ่ยกำแพงแก้ว
กำแพงแก้วนี่ครับนี่กำแพงแก้ว
อ๋อหมายถึงเดี๋ยวมีมีโครงการย้ายเหมือนกัน
ครับคือย้ายโบสถ์ไปไปตั้งที่ก่อนแล้วค่อยย้ายกำแพง
อ๋อ
ไปทีหลัง
อ๋อรักษาสภาพเดิม
ครับสภาพเดิม
อืม โอ้รักษาสภาพเดิมอันนี้เริ่มเคลื่อนย้ายเมื่อวันที่เท่าไหร่คะ
เคลื่อนย้ายไปที่ยี่ห้าครับเพราะว่ามันต้องเทคานรองรับโบสถ์ตัวโบสถ์มันหนัก
อ๋อยี่สิบห้าตุลาคม
ครับยี่ห้าตุลาครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เอ่อรบกวนถามหน่อยค่ะพอดีเห็นน้องก็ทำอะไรอยู่ข้างล่าง
โอ้เสริมคานครับเพราะว่าของเดิมมันคานไม่ค่อยแข็งแรง
อืม เอาส่งเสียงหน่อย
ต้องเสียงหน่อยช่างอ้วน
โอ้โหไปอยู่ใต้
เสียงควันแล้วครับบัด ครับยิ้มใส่กล้องหน่อย
เออ อ่ายิ้มใส่กล้องหน่อยโอ้โหช่าง
อ่า
โอ้ข้างล่างจริงๆแล้วเราต้องเอาดินออกใช่ไหมคะ
ครับปกติคือเอาดินออกเอาพื้นออกแต่ทีนี้หลวงพ่อท่านเสียดาย เสียดายพื้นก็เลยต้องเอาพื้นไปด้วยครับ
โอ้ย้ายทั้งพื้นพื้น
ครับพื้นไปด้วย
พื้นโบสถ์อันนี้คือพื้นโบสถ์ใช่ไหม
ครับพื้น
หมายถึงว่าเออ
ครับพื้นโบสถ์
และไอ้ที่กลวงนี่คือเราตักดินออก
ครับตักดินออกครับ
โอ้ เราจะเห็นกองดินอยู่ด้านหน้าด้านข้างของโบสถ์
ครับด้านข้างครับด้านหลัง
อ่าอันนี้ก็คือเอาดิน กระลวงเอาดินออก วันนี้โชคดีได้เจอในช่างใหญ่ อ๋อ มีคนงานทั้งหมดกี่คนคะเนี่ย
ทั้งหมดสิบเอ็ดคนครับ
คนงานสิบเอ็ดคน โบสถ์ใหญ่ขนาดนี้ คาดว่าจะใช้เวลาประมาณเสร็จเมื่อไหร่คะ
อีกน่าจะอีกสองเดือน
ประมาณสองเดือน
อีกสองเดือนเข้าที่
เอ่อเราจะเห็นว่าด้านในโบสถ์ยังเห็นพระประธาน
พระประธานครับพระประธานท่านไปด้วย
เรียกว่าทุกอย่างอยู่อยู่กับที่ครบเลย
ครับ
อุ้ยแม่แม่แม่ อืม จุดสำคัญ ประเด็นสำคัญตัวงานหลักที่ในการเคลื่อนย้ายรับน้ำหนักทั้งหมดมันอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อยู่ที่ที่คานแล้วก็เหล็กเหล็กบีม เหล็กบีมที่รองรับนะครับที่รอง
ตัวไหนคะเหล็กบีม
ที่รองรับเสา เหล็กบีมตัวนี้ครับนี่
โอ้
เหล็กบีมสองตัวประกบกัน
อืม
แล้วก็ข้างล่างก็เทคานยึดอีกทีนึงแล้วก็ เอาตัวนี้รองแล้วก็ใช้ ตัวขับเคลื่อนคือตัวนี้ลูกกลิ้ง แล้วก็ใช้กระบอกไฮดรอลิก
ลูก
ดึง
ลูกกลิ้งก็เป็นเหล็ก
เป็นเหล็กเหล็กเพลาครับเหล็กเพลาตัน
เหล็ก อ๋อเหล็กเผาตัน
ครับเหล็กเพลาตัน ภูมิปัญญาชาวบ้าน
อ๋อ
ก็ใช้กระบอกไฮดรอลิกดึง
กระบอกตัวไหนคะ
กระบอกตัวนอนอยู่นี้ครับ
อ๋อตัวนอนตัวนี้
ครับใช้ทั้งหมดสิบสองตัว
สิบสองตัว
ที่ที่ดึงโบสถ์มา
อันนี้ส่งต่อมากี่รุ่นแล้วคะเนี่ย
ผมรุ่นที่สองจากจากพ่อแม่
อืมจากพ่อแม่
ครับ
อ๋อแล้วตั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 วที่เราเห็นเป็นลูกตั้งนี่มันยึดติดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับยึดติดเลยพวกนี้ยึดติดเชือกติดกับบีม
อ๋อกับตัวบีม
เพราะว่ารองรับด้วยถ้าเฉพาะบีมมันรับน้ำหนักไม่ไหวจะต้องผลักตัวนี้อีกทีนึง
อืมอันนี้มันตันไหมคะน่ะ
อันนี้ไม่ตันครับแต่แต่มันหนา
อ๋อไม่ตันแต่หนา
ครับไม่ตันแต่หนา
แล้วแล้วในส่วนส่วนตรงนี้ ส่วนตรงนี้
ส่วนตัวนี้ของเดิมมันมันไม่มีเราเรายึดเพิ่มครับเนี่ยให้ให้คานมันหลุด
อ๋อเป็นคานเดิมของของโบสถ์
ครับคานเดิมของโบสถ์ไม่มีเราเราเทใหม่แล้วก็ยึดเพิ่มตัวนี้ไม่ให้คานมันหลุดออกจาก เพราะว่าคานตัวนี้มันรับน้ำหนักพื้นข้างบน ของเดิมมัน
อ๋อ
ของเดิมเขาไม่ได้เทไว้ครับ
อ๋ออ๋อของเดิมไม่ได้เทไว้
ครับผมของเดิมไม่ได้เทไว้เราก็ต้องยึดไว้ไม่ให้มัน
อ๋อแสดงว่าตัวคานตัวนี้เพิ่งเพิ่งมาทำขึ้น
ฉีก ครับ เพื่อไม่ให้มันฉีกออกจากกัน
อืม
ครับ
เพราะมันจะแบ่งเป็นตอนๆเนาะ
ครับเหมือนตอนเป็นห้องเป็นห้องไว้
แบ่งเป็นห้องห้อง
ครับ
ทำมาหลังนี้เป็นหลังที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
หลังนี้หลังที่ โบสถ์หลังที่สามแต่บ้านนี่เป็นเป็นร้อยแล้วครับพวกเมนพวกอะไรก็ย้ายหมดเลยรับยกย้ายหมด
อ๋อย้ายหมดเลยทั่วประเทศไทย
ครับทั่วประเทศ มีใคร
เอาอย่างนี้ก็ต้องรบกวนขอเบอร์โทรไว้หน่อยสิ
เบอร์โทร ศูนย์แปดเจ็ดครับ แปดห้าสอง แปดหกสี่สี่
ชื่อช่าง
ช่างนายครับผม
อ๋อ รับดีดทั่วไทยรับดีดรับ
ครับ
ย้าย
ยกย้ายหมด
ยกย้ายหมดอืม
บ้านซุ้มประตูหอระฆังเมน
เมนอืม
ครับผม
คืออย่างน้อยก็ประหยัดค่าใช้จ่ายกว่าสร้างใหม่
พอสร้างใหม่ครับถ้าสร้างใหม่ก็โอ้หลายสิบล้านเนาะ
อืม
แต่นี้ ไม่ถึงห้าล้าน ครับ
แล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องมาทำซ่อมแซมเก็บตกทั้งหมดเลย
คือมีมีช่างอีกชุดหนึ่งมาซ่อมแซมต่อเติม ทำทำบัวอีกทีหนึ่งผมคือยกขึ้นแล้วก็หล่อเสาให้
อ๋อ
คือให้ให้โบสถ์ไปตั้งไว้ได้ ครับผม
อ๋อแล้วช่างที่จะมาเก็บตกเรื่องความสวยงามนี่
ครับ
ก็จะเป็นช่างชุดใหม่
ครับช่างชุดใหม่ที่จะมาทำบัวทาสีอะไรบูรณะ
อืม
ส่วนที่มันในนี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะช่าง
ครับผม
ช่างอะไรนะ
ช่างนายครับผม
อ๋อช่างนายขอบคุณมากเลยโอ้เห็นฝีมือเห็นกับตาวันนี้ได้เจอช่างใหญ่ นะโชคดีมากๆเลยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี้เราจะมาดูด้านข้าง สำหรับในช่วงนี้เท่าที่ทราบ จะมีการย้ายใน แนวข้าง ก็ได้มีการเตรียมโครงสร้าง สำหรับการย้ายมาด้านข้าง ซึ่งจะอยู่ติดกับ ถนนอีกด้านหนึ่งของชุมชน เพื่อที่จะข้ามทางถนนไป ฝั่งที่มีการถมดินเตรียมไว้ มีการเทคานเพื่อรองรับ แนวโบสถ์ การเคลื่อนย้ายในครั้งต่อไปก็คือเคลื่อนย้ายแนวข้าง เราจะเห็นมีการเทคาน ขนาดใหญ่ เพื่อรองรับ ตลอดแนวสุดความ ยาวของตัวโบสถ์ ก็ใช้เวลาเร็วพอสมควรจาก ตอนที่หนึ่งที่เราได้ถ่ายทำไว้ มาสุดแนว ติดถนนด้าน หลังของโรงเรียน จะเป็นคานขนาดใหญ่ สำหรับใครที่ยังไม่ได้มาเห็นของจริงก็สามารถ มาแวะเที่ยวชมได้ทุกวัน ที่วัดปากน้ำพังราด ตำบลพังราด อำเภอแกลง จังหวัดระยอง สามารถบริจาค เป็นสมทบทุนในการเคลื่อนย้ายได้ที่วัดปากน้ำพังราด อันนี้กำแพงแก้วทั้งหมด ตรงส่วนนี้ก็จะมีการย้ายเมื่อเวลาไปตั้งโบสถ์ในที่ใหม่แล้ว กำแพงทั้งหมดก็จะถูกย้ายตามไปด้วย อันนี้เป็นงานภูมิปัญญาชาวบ้าน จากการสอบถามในช่างใหญ่ บอกว่าเป็นการถ่ายทอดความรู้จากรุ่น พ่อ มาสู่รุ่นลูก คนงานน้อยมาก ตอนนี้เหลือสิบเอ็ดคน กลับบ้านไปทำงานไปทำนา อันนี้เป็นกองดิน ก็ไม่เยอะมาก อันนี้ประตูซุ้มโบสถ์ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะอยู่ด้านหน้าของโบสถ์